อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จับตามองให้ดี ใครต้มใครบุญทรงโดนต้มไปรอบแล้ว คราวนี้มาดูเหมือนกันเนี่ย ว่าคนที่มีอำนาจตอนนี้จะโดนต้ม เหมือนบุญทรงหรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของจตุพรพรหมพันธ์นะไม่ได้คุยเรื่องจตุพรพรหมพันธ์มาหลายวันนะไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะคราวนี้จตุพรมาแฉเรื่องเจ๊ นะตุนบุญทรงไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กรณีเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ ระหว่างเจ๊กับบุญทรงเนี่ย มีเด็กอมมือกับควายเท่านั้นนะที่ไม่รู้
ว่าเจ๊ไหน
เขารู้กันหมด ลองไปถามเนี่ยนะครับสมาชิกพรรค ไอ้คนอยู่มันอาจจะไม่กล้าไอ้คนที่ออกไประดับผู้นำทั้งหลายเนี่ย มีใครไม่รู้บ้าง ความจริงเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ทุกคนต่างรู้ ผมนี่เจอบุญทรงในเรือนจำ บุญทรงก็เล่าให้ฟังในตั้งแต่วันแรกนะเข้าไปเนี่ยนะครับผมก็ถาม ว่าคิดยังไงเนี่ย บุญทรงก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจผิดที่สุดในชีวิต เพราะตัวเขาและภูมิสารผลเนี่ยเตรียมคอนโดไว้ที่กรุงพนมเปญ นะครับเตรียมหนีเต็มที่ แต่ว่ามีอะไรทำให้แม่เขาจึงไม่หนี มีใครไปนัดหมายเขาอ่ะ
นี่โหดร้ายใช่ไหม
ซึ่งเขาก็มาเล่าให้กับ รัฐมนตรีเนี่ยนะครับที่เขาไปติดคุกตามหลังแล้วเขาก็ออกมาก็มาเล่าผมฟังต่อ
ค่ะ
แล้วผมก็ไปเจอบุญทรงเนี่ยนะครับ หลังจากเจอวันแรกเขาก็ย้าย ไปคลองเปรม ผมมาเจออีกวันหนึ่งที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์จากผมดำเนี่ยอย่างกับหนังผีเลย ผมเนี่ยนะหาผมดำไม่ได้งอกขาวสนิทเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างบุญทรงกับเจเนี่ยเป็นที่ล่วงรู้ เรื่องจำนำข้าวเนี่ย คุณมาการันตีอย่างไรว่าไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน แค่ลำพังอย่างที่ผมบอกว่าเลขาเนี่ยนะครับนุการรัฐมนตรีของบุญทรงและคนอื่นด้วยนะที่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเพราะว่าเขายืนยาว ก็เป็นลูกเขยเสี่ยเปียงไงไอ้ที่หนีคดีไง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไอ้คดีบ้านเอื้ออาทรก็เสียเปียงนะ และจนกระทั่งคดีจำนำข้าวผู้ค้าส่งออก5เจ้าเนี่ย แล้วมาเอาเจ้าเดียว นะครับมาทำภารกิจนี้ไอ้4เจ้ามันก็จับเนี่ย ที่ข้อมูลมันพรั่งพรูกันมาหมดนะและก็เกิดปัญหากันมากมาย เรื่องนี้เป็นเรื่องถ้าไม่โกงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกับประชาชนนะ แต่พอมันโกงมันไปทำลายความหวังต่างๆที่ประชาชนพึงจะได้การไปตรวจสอบเนี่ยนะครับตัวเลขต่างๆรู้กันทั้งนั้น นะครับว่าตัวเลขมันไม่ตรงกันอย่างไรเป็นอย่างไรเนี่ย โดยข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับมันก็เป็นเฉกเช่นนั้น ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น แต่เพียงแต่ว่าในสำนวนสองเนี่ย ที่เรามองดูว่าเป็นการฮั้วกัน เพราะอยู่ดีๆมีการประโคมผมข่าวว่าสำนวนสองจะชี้มูลใครบ้าง นะครับเป็นการประโคมเกินความจำเป็น แล้วเสร็จแล้วต่อมาก็บอกว่าไม่มีอะไร ในทางการเมืองเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ามีหลากหลาย
จตุพรพรหมพันธ์นะซึ่งเป็นแกนนำเสื้อแดงคราวนี้ก็ออกมาเปิดโปงว่าเจ๊เนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลัง เรื่องของการทุจริตจำนำข้าว นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น ก่อนหน้านี้มีการเตรียมการ ของบุญทรงที่จะหลบหนีออกนอกประเทศแต่เจ๊เนี่ย สั่งการให้บุญทรงไปที่ศาล นะฮะและสุดท้าย นะให้ยิ่งลักษณ์หนี นะครับแล้วก็บุญทรงเป็นตัวล่อว่ามาจริงไปถึงก่อน เพื่อที่จะเปิดทางให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยหนีออกจากประเทศไทย นะครับนั่นคือสิ่งที่จตุพรพรหมพันธ์นะได้มีการเผยแพร่ นะแล้วก็ ให้สัมภาษณ์นะกับรายการของเขาซึ่งตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยก มาทำการเปิดโปงในเรื่องที่เกิดขึ้น เรื่องของจำนำข้าวนะผมเคยเรียนมาโดยตลอดแหละ นะว่าเป็นผลงานของพรรคเพื่อไทย นะฮะแล้วก็เขาก็บอกว่ายังคงจะเอาจำนำข้าวกลับมาใช้อีก นะฮะและสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น การเปิดโปงของจตุพรเนี่ยคุณสวนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนรุ่นนี้มานานแล้วว่า บุญทรงก็โดนต้ม โดนต้มจากใคร โดนต้มจากเจ้ เพื่อให้ยิ่งลักษณ์หนี วันนี้ทุกอย่างก็ปรากฏขึ้นมา ชัดเจนมากขึ้น จากคำพูดของจตุพรซึ่งอยู่ในคุก ด้วยกันกับบุญทรงวันนี้นะย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเอาลูก ไปลงสสพรรคพลังประชารัฐ เขต3นะ ซึ่งลูกบุญทรงก็มาลงที่เชียงใหม่ นะก่อนหน้านี้ก็มีการเจรจากับบุญทรงบุญทรงก็ฝากลูกชายมานะวันนี้บุญทรงก็ยังคงอยู่ในเรือนจำ คดีจำนำข้าวตอนนี้ยังไม่จบ นะ ก็ตอนแรกก็บอกว่าจะมีการเอาผิดเจด้วยนะต่อมาก็ทราบว่ามีการเจรจาเกิดขึ้น นะเจ๊ก็หลุดนะจะไม่มีการเอาผิดนะก็อ้างว่าคำพูดบุญทรงเชื่อถือไม่ได้ นะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้จับตามองให้ดี ใครต้มใครบุญทรงโดนต้มไปรอบแล้ว คราวนี้มาดูเหมือนกันเนี่ย ว่าคนที่มีอำนาจตอนนี้จะโดนต้ม เหมือนบุญทรงหรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วม กันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป